ข่าวร้อนประจำวัน สงครามการค้าเดือดปะทุ จีนงัดไม้ตาย แร่หายาก โต้กลับสหรัฐ ยุโรป กังวลห่วงโซ่อุปทานโลก แตกแยกเป็นสองซีก จุดระเบิดของเรื่อง มาตรการคุมเข้มการส่งออกแร่หายากของจีน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาวิเคราะห์ข่าวเศรษฐกิจ การเมืองโลกที่ต้องบอกว่า โลกกำลังสั่นสะเทือนอีกครั้ง จากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนครับ ประเด็นร้อนล่าสุดคือการที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นผู้ผลิตแร่หายาก Rare Earth Elements อาร์ อี อี รายใหญ่ที่สุดในโลก ได้ประกาศมาตรการคุมเข้มกฎเกณฑ์ในการส่งออกแร่สำคัญเหล่านี้อย่างเข้มงวด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแร่ธาตุธรรมดาธรรมดานะครับ แต่แร่หายากเหล่านี้คือขุมทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ และเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเทคโนโลยีสมัยใหม่ทุกชนิด ทำไมต้องเป็นแร่หายาก แล้วมันกระทบอะไรกับเรา แร่หายากเป็นกลุ่มธาตุสำคัญ สิบเจ็ด ชนิด ที่ใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าไฮเทค และยุทโธปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่ เทคโนโลยีสีเขียว มอเตอร์ในรถยนต์ไฟฟ้า อี วี กังหันลม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ หน้าจอ แอล อี ดี การทหารและอวกาศ ระบบนำทางขีปนาวุธ อุปกรณ์เรดาร์ เครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า จีนครองส่วนแบ่งการผลิตแร่หายากของโลกไว้มากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้จีนมีอำนาจต่อรองสูงสุด เหนือห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีทั่วโลก เหตุการณ์ที่นำไปสู่ความตึงเครียดรอบล่าสุด สหรัฐและพันธมิตรใช้มาตรการควบคุมเทคโนโลยีจีน ก่อนหน้านี้สหรัฐและยุโรปได้ออกมาตรการจำกัดการส่งออกชิปคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังจีน เพื่อสกัดการพัฒนาเทคโนโลยีของจีน จีนตอบโต้ด้วยการคุมเข้มแร่หายาก ล่าสุดมีรายงานเบื้องลึกว่า การที่จีนเร่งคุมเข้มการส่งออกแร่หายากนี้ เป็นการตอบโต้โดยตรง หลังจากที่มีข่าวว่า ปากีสถาน ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของจีน ได้มีการทำข้อตกลง ส่งแร่หายากบางชนิดให้กับสหรัฐ นี่คือการแสดงพลังของจีนว่า ถ้าคุณควบคุมเทคโนโลยีของฉัน ฉันก็จะควบคุมวัตถุดิบของคุณ การวิเคราะห์ผลกระทบ ห่วงโซ่อุปทานโลกเสี่ยงแตกแยกเป็นสองระบบ มาตรการของจีนครั้งนี้สร้างความกังวลอย่างหนักในตลาดโลก และทำให้นักวิเคราะห์ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงที่จะเกิด ห่วงโซ่อุปทานแตกแยกเป็นสองระบบ decoupling ในที่สุด ซีกโลกตะวันตก สหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น จะต้องเผชิญกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นอย่างมหาศาล และความเสี่ยงที่โรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์ป้องกันประเทศ จะขาดแคลนวัตถุดิบหลักในการผลิต นี่จะทำให้ราคาสินค้าไฮเทคพุ่งสูงขึ้น และอาจจะทำให้การเปลี่ยนถ่านไปสู่พลังงานสีเขียวเป็นไปได้ยากขึ้น การเร่งหาทางเลือก นานาชาติกำลังเร่งหาแหล่งผลิตแร่หายากทางเลือก เช่น ออสเตรเลีย แคนาดา และล่าสุดคือ ยูเครน ที่มีรายงานว่าสหภาพยุโรป หรือ อี ยู ได้ยื่นข้อเสนอทำข้อตกลงซื้อแร่หายากจากยูเครน เพื่อลดการพึ่งพาจีน นี่คือมิติใหม่ของสงครามเย็น ด้านทรัพยากรที่เห็นได้ชัด การกระทบต่อตลาดการเงิน ความตึงเครียดทางการค้านี้ยังส่งผลกระทบต่อตลาดการเงินโดยตรงครับ ราคาน้ำมันได้รับแรงกดดัน จากความกังวลว่าสงครามการค้าจะทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัว และอุปสงค์ลดลง แต่ในทางกลับกัน ราคาทองคำกลับพุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่ ทะลุระดับ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ต่อออนซ์ ซึ่งสะท้อนว่านักลงทุนทั่วโลกกำลังหนีความเสี่ยง และหันไปถือครองสินทรัพย์ปลอดภัย บทสรุปและมุมมองของยูทูบเบอร์ข่าว ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ คือการเล่นเกมอำนาจที่ซับซ้อนระหว่างสองขั้วมหาอำนาจ โดยใช้ทรัพยากรเป็นเครื่องมือต่อรองครับ จีนกำลังแสดงให้โลกเห็นว่าอำนาจทางวัตถุดิบนั้น มีพลังไม่แพ้กับอำนาจทางเทคโนโลยีเลยครับ คำถามที่เราต้องถามต่อไปคือ ซีกโลกตะวันตกจะสามารถพัฒนาห่วงโซ่อุปทานแร่หายาก ที่ไม่ต้องพึ่งพาจีนได้สำเร็จหรือไม่ นี่ต้องใช้เวลาและเงินทุนมหาศาล จีนจะใช้มาตรการนี้ไปได้ไกลแค่ไหน หากมีการห้ามส่งออกแร่หายากอย่างเบ็ดเสร็จ จะเป็นหายนะต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลกอย่างแน่นอน นี่คือจุดที่เราต้องจับตาดูว่า สงครามการค้าที่ดูเหมือนจะซาลงไปแล้วกำลังจะกลับมาในรูปแบบใหม่ ที่เน้นการควบคุมทรัพยากรสำคัญ และผลกระทบต่อเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของเราหนักหน่วงแน่นอนครับ